สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ วันนี้นะคะลุงเตงก็จะมาทำคลิป หก สิ่งข้อใหญ่หรือ หก สิ่งข้อจริงที่คนลาวนั้นชอบพูดถึงประเทศไทย
มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
หนึ่ง เป็นอะไรไปไม่ได้นั่นก็คือ ถนนหนทางในประเทศไทย ดีจนติดอันดับโลก และจราจรยังเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วย ดูแล้วสบายตา สวยงามอยู่ตลอด ถนนก็กว้าง มีหลายเลน มีสะพานที่ใหญ่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหลายที่อีกด้วย เดินทางไปไหนมาไหนก็ง่าย และไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหน ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตกรถ เพราะรถโดยสารหรือรถรับส่งนั้นมีเยอะมากเลยทีเดียว มีทั้งการเดินทางทางน้ำ ทางบก และทางอากาศอีกด้วย นี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่คนลาวนั้นชอบพูดถึงประเทศไทยหรือคนไทยมากที่สุด สอง นิสัยของคนไทย ชาวลาวได้บอกน้องตุ๊กมาว่า คนไทยนั้นชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนแม้แต่นิดเดียว มีความเมตตาต่อผู้อื่น และยังรักชาวลาวเหมือนพี่น้อง สิ่งนี้ที่น้องตุ๊กได้กล้าพูดกล้าเล่า เพราะชาวไทยนั้นทำให้เห็นมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือตอนน้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นการมอบทุนการศึกษา การสร้างบ้านให้คนยากไร้ และความเป็นจริงที่ทุกคนได้เห็นกัน มันยังมีหลายอย่างมากมายกว่านี้ น้องตุ๊กเองกราบขอบพระคุณคนไทยแทนชาวลาวด้วยนะคะ ที่รักและเอ็นดูมาโดยตลอด สาม นั่นก็คือค่าเงิน ใช่แล้วค่ะ เรื่องของค่าเงินบาทไทยนั้น คนลาวชอบพูดถึงกันบ่อยมากเลยทีเดียว มีแต่คนบอกน้องตุ๊กมาว่า เงินไทยนั้นมีค่าและแข็งค่าขึ้นทุกวัน คนลาวก็นิยมมาทำงานที่ไทยกันเยอะมากขึ้น อันนี้ก็เรื่องจริงค่ะ เพราะน้องตุ๊กเองมาเรียนอยู่ประเทศไทย เลยได้เห็นว่าคนลาวนั้นมาทำงานที่ไทยก็เยอะ มาเรียนก็เยอะ และยังมีชาวต่างชาติเข้ามาทำงาน มาเรียน มาทำงานที่ประเทศไทยก็เยอะ เพราะว่าการทำงานในประเทศไทยนั้นได้เงินเดือนเยอะ และคนที่เข้ามาเรียนก็เพราะว่าในมหาลัยหรือในโรงเรียนในประเทศไทยนั้น มีประสิทธิภาพที่ดีทางด้านการศึกษา และด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย อย่างเช่น มหาลัยที่น้องเตงเข้าเรียน เป็นมหาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาลัยของสงฆ์อยู่ที่ทางวังน้อย มีชาวต่างชาติเข้ามาเรียนเยอะมาก และในแต่ละปีนั้นมีชาวต่างชาติเข้ามาเรียนไม่น้อยเลยทีเดียว หลักๆเลยก็จะเป็นประเทศเมียนมา ลาว เวียดนาม จีน เนปาล และประเทศอื่นๆอีกค่ะ สี่ คือความเจริญและความก้าวหน้าการพัฒนาอย่างรวดเร็วของประเทศไทย พัฒนาเร็วอย่างเห็นได้ชัดเลยว่า คนลาวนั้นชอบพูดถึงประเทศไทย เรื่องของความเจริญ ชาวลาวชอบพูดถึงประเทศไทยกันว่า ดีมากเลย มีตึกสูงๆ มีบริการทั้งการเดินทาง แล้วก็ถนนหนทางก็ดีอีกด้วย มีชายแดนที่ติดกับทะเลอีกด้วย เศรษฐกิจก็ดี หางานก็ง่าย มีงานให้ทำเยอะ และมีหลายงานให้สามารถเลือกทำได้อีกด้วย และค่าแรงของชาวต่างชาติ หรือว่าค่าแรงของคนไทยนั้น ก็เท่าเทียมกันด้วยนะคะ เช่น ค่าแรงขั้นต่ำได้วันละ สามร้อยสามสิบสอง บาท อันนี้น้องเตงไม่รู้ว่าพูดถูกหรือพูดผิดนะคะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ คนลาวก็จะได้เหมือนกัน คนไทยก็จะได้เท่ากันค่ะ และตอนนั้นน้องตุ๊กเองได้ไปตลาดไทย น้องตุ๊กเองเห็นคนพม่าและก็คนลาวมาทำงานที่นั่นกันเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแถวๆนั้นมีโรงงาน แล้วก็ตลาดไทย คนเยอะมาก ชาวต่างชาติเยอะมากจริงๆค่ะ ขอบอกเลยว่าอาจจะเป็นถิ่นของชาวต่างชาติเลยก็ได้ ชาวต่างชาตินั้นมีอยู่ทุกที่เลยค่ะในประเทศไทย ชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนับเป็นล้านๆคนเลยทีเดียว อันนี้เห็น เอฟ ซี เม้นบอกมานะคะ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องจริง เพราะเห็นคนเยอะจริงๆค่ะ ห้า มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามตาเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้คือแบบชาวต่างชาติมาเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะมากๆเลยนะคะ นับตั้งแต่มีสถานที่นับตั้งแต่เหนือถึงใต้ แล้วก็มีวัดวาอารามที่เป็นฝีมือของคนไทยสร้างขึ้นนับตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน คือแบบเวลาที่คนลาวมาเที่ยวไทยทีไรนะคะ ก็จะชอบพูดถึงวัดแล้วก็การต้อนรับในแต่ละสถานที่ของคนไทย หรือว่าการบริการในการต้อนรับสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองคือดีมาก และชาวลาวนั้นก็ยังได้ชมคนไทยอีกนะคะว่าคนไทยนี่เก่งรอบด้านจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคำพูดคำจาหรือความคิดหรือแนวทางต่างๆ ทางด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้น หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้น ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยโบราณ ธรรมชาติหรือปัจจุบันที่คนไทยสร้างขึ้นมาบางอย่าง เป็นที่น่าจับตาและก็ที่น่าดึงดูดให้กับชาวต่างชาตินะคะ ให้คนมาท่องเที่ยวกันเยอะมาก มีครั้งหนึ่งนะคะทุกคนในคลิป อี พี ที่แล้วนะคะ น้องตุ๊กเองได้ไปเที่ยววัดอรุณ ซึ่งน้องตุ๊กเองอ่ะเคยดูแต่ในทีวี แล้วก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ คิดว่าตัวเองได้ไปครั้งแรกก็คิดว่าอยากจะขึ้นไปตรงจุดที่สูงๆอ่ะทุกคน แต่ว่าพอพอไปเห็นวัดอรุณจริงๆแล้วคือคนเยอะมาก และคนจีนเยอะมากทุกคน คนจีนชาวต่างชาติเยอะมากจริงๆ คือคนไทยแทบมองไม่เห็นเลย คือมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะ น้องเตงคิดว่าตัวเองจะขึ้นไปข้างบนยังไง คนเต็มไปหมดเลย สุดท้ายก็ไม่ได้ขึ้นนะคะทุกคน เพราะว่าก็กลัวตก คนมันเยอะเกิน และตรงวัดอรุณนั้นก็ยังติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา และผู้คนนักท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถขึ้นเรือแล้วก็สามารถ นั่งเรือนะคะ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ดูวิวกรุงเทพตอนเย็นๆอย่างเงี้ย คือสวยมาก อันนี้น้องเตงยังไม่ได้เคยไปหรอกนะคะ แต่ว่าดูในคลิปของคนอื่นนั่นเอง ถ้ามีโอกาสหรือเป็นไปได้ น้องตัวเองก็อยากจะไปล่องเรือตอนเย็นๆแล้วถ่ายคลิปเป็นบรรยากาศลงใน YouTube เพื่อให้ชาวลาวและคนที่ยังไม่เคยดูได้รับชมรับดูกันค่ะ มาข้อสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือ หก สินค้าไทย สินค้าไทยนะคะ มีมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่นำเข้าจากประเทศไทยที่อยู่ในลาวในตอนนี้นะคะ คนลาวนิยมใช้สินค้าไทยมาก และมีหลายๆคนบอกต่อๆกันมาว่า แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สินค้าไทยดี มีคุณภาพ ถ้าเป็นของใช้ไฟฟ้าก็ทนทานนานหลายปี ราคาไม่แพงมากจนเกินไป แต่ปัจจุบันนี้นั้นสินค้าราคาขึ้นสูงมากๆเลยนะคะ จากแต่ก่อน ห้า บาทก็กลายเป็น สิบ บาทหรือ สิบห้า บาท แต่จะแพงหรือจะถูกขนาดไหนนะคะ คนลาวก็นิยมใช้ค่ะ มีทั้งอุปโภคและบริโภค และนี่ก็คือ หก สิ่งข้อใหญ่ที่คนลาวนั้นชอบพูดถึงประเทศไทยมากที่สุด แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่คนลาวนั้นชอบพูดถึง หก สิ่งที่ได้กล่าวมานั้น น้องตุ๊กได้เก็บกำข้อมูลมาจากหลายๆช่อง และจากประสบการณ์จริงๆที่ได้พบเห็น จึงกล้าพูดกล้าเล่าให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันค่ะ ขอขอบพระคุณคนลาวนะคะ ที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในคลิป และขอขอบพระคุณคนไทยมากๆเลยนะคะ คุณป้าคุณน้า แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมคลิปของน้องตุ๊กนะคะ หวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ เดี๋ยวน้องเตงขอตัวลาไปก่อน หรือว่าใครอยากให้น้องเตงทำคลิปแนวไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเตงขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดี สบายดีเจ้า